ตะลุยโจทย์แคลคูลัสกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ข้อ เจ็ด กำหนดให้ a เป็นจำนวนจริงและมีฟังก์ชัน f(x) สอง ฟังก์ชันนะคะ ขึ้นกับเงื่อนไขของ x ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ a ให้ใช้ฟังก์ชันบน แต่ถ้า x น้อยกว่า a ให้ใช้ฟังก์ชันล่าง แต่มีคำเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคำค่ะ บอกว่าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนเซตของจำนวนจริง x ดังนั้นถ้าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนเซตของจำนวนจริง x นั่นหมายความว่า หนึ่ง fa ต้องหาค่าได้ สอง ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ต้องหาค่าได้ สาม ค่ะ fa ต้องมีค่าเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a นะคะ ดังนั้นจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาถามว่า fa บวกกับ f ของลบ a ได้อะไรนะคะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า a คือค่าอะไรเลยนะคะ แต่รู้ว่า fa สามารถหาค่าได้โดยใช้การแทนค่าลงไปในฟังก์ชันบนนะคะ และหาค่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้ายได้โดยใช้ฟังก์ชันล่าง สองค่านี้เมื่อแทน x เท่ากับ a ลงไปจะมีค่าเท่ากันนะคะ ดังนั้นจึงแทนค่า a ได้เลยค่ะในที่ x กลายเป็น a บวก square root a กำลังสองบวกห้าจะเท่ากับ สิบห้า ส่วนด้วย square root a ยกกำลังสองบวกห้านะคะ จากนั้นสังเกตว่าตัวส่วนเนี่ยมี square root a กำลังสองบวกห้านำไปคูณตลอดค่ะ เพราะว่าค่าเป็นบวกอยู่แล้ว ก็จะเป็น a คูณกับ square root a กำลังสองบวกห้า root ของ a กำลังสองบวกห้าคูณกันสองครั้ง ก็จะทำให้ square root หายไปนะคะ ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ จัดรูปย้ายข้างอีกสักนิดนึง ก็จะได้เป็น a คูณกับ a กำลังสองบวกห้าเท่ากับ สิบห้า ลบห้า แล้วก็ลบกับ a กำลังสองนะคะ a square root a กำลังสองบวกห้าเท่ากับ สิบ ลบ a กำลังสอง จากนั้นฝั่งซ้ายมือเนี่ยติด square root อยากให้ square root หายไป จึงยกกำลังสองนะคะ ต้องยกทั้งสองข้าง จึงได้หน้าตาเป็น a กำลังสองคูณอยู่กับ a ยกกำลังสองบวกห้านะคะ เท่ากับก้อนนี้ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองคือ หนึ่งร้อย ลบสอง หน้าหลัง แล้วก็บวกกับหลังยกกำลังสองแบบนี้นะคะ ดังนั้นคูณกระจายเข้ามาค่ะ ก็จะได้เป็น a กำลังสี่บวกกับ ห้า a ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่ง ร้อย ลบ ยี่สิบ a กำลังสองบวก a กำลังสี่ ปรากฏว่ามี a กำลังสี่ทั้งสองข้างตัดกันหายไปนะคะ จากนั้นย้ายข้างค่ะให้ a กำลังสองไปอยู่ด้วยกัน ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า a ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อย ดังนั้น a ยกกำลังสองจึงเท่ากับ หนึ่งร้อย หาร ยี่สิบห้า นั่นก็คือจะได้ค่า a ออกมานะคะ เป็น a ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สี่ a เดียวจึงมีค่าเท่ากับบวกหรือลบสองนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้เด็กๆทราบแล้วว่าค่า a ของเราเนี่ยจะมีด้วยกันสองค่าคือบวกสองกับลบสองนั่นเองนะคะ จากนั้น fa a ในที่นี้ก็คือ เอฟ สอง นั่นเอง ไปบวกกับ f ลบ a ก็คือ f เป็นลบสองนั่นเองนะคะ แล้วก็คำนวณค่าออกมานะ จะได้ เอฟ สอง นะคะ ต้องเลือกใช้ฟังก์ชันบนค่ะ เพราะว่า x มากกว่า a นะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น สอง บวกกับ square root สอง ยกกำลังสองบวกห้า บวกกับ f ลบสอง แสดงว่า x ต้องน้อยกว่า สอง เลือกฟังก์ชันล่างในการแทนค่า ก็จะได้เป็นบวก สิบห้า ส่วนด้วย square root ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสองบวกห้านะคะ คิดเลขค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น สอง บวกกับ square root เก้า บวกกับ สิบห้า ส่วนด้วย square root เก้า เช่นกันนะคะ ได้เป็น สอง บวก สาม บวก สิบห้า ส่วน สาม ตัดทอนนะคะ ได้ ห้า ก็จะได้เป็น ห้า บวก ห้า เท่ากับ สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่ามีค่าเท่ากับ สิบ ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Fall into you.